พศ2489 เป็นเหรียญสร้างได้แล้วแต่ ต่างๆนะวันเพื่อน รอมาเลย นี่งาอันนี้งาแท้นะจะแกะสมเด็จแกะใหม่ สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่เคารพ วันนี้เรามาเยี่ยมเยียนศูนย์พระเครื่อง ก็คงไม่พ้นที่จะต้องคุยกันเรื่องพระเครื่องนะพระเครื่องเครื่องรางของขลังต่างๆมีมาแต่โบราณนะครับมีมาแต่โบราณแล้วมันเป็นความเชื่อนะความศรัทธาความเชื่อ เพราะคนไทยเราเนี่ย ก็มีเป็นเครื่องยึดมั่นนะเป็นเครื่องยึดมั่นให้เราได้ทำความดีตามพระ เขาเรียกว่ามันเป็นกุศโลบายของคนโบราณที่เขามีความแยบยลนะ ถ้าหากมองในแง่ของกรรมฐานก็จะเป็น อนุสตินะเป็นเครื่องเตือนใจหรือถึง คุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์เป็นพุทธานุสติกรรมฐานธรรมานุสติกรรมฐานสังฆานุสติกรรมฐานอันนี้ก็เป็นเครื่องหนึ่งทำให้ เกิดสมาธินะมันเป็นเครื่องหลุดพ้นได้นะจากการปฏิบัติธรรมนี้หลุดพ้นหรือไม่นั้นก็ขึ้นอยู่กับปัญญาของผู้พิจารณา นะเอาเป็นว่าพระเครื่องเครื่องรางของขลังเนี่ยเป็นเครื่องเตือนใจให้เรา ได้ทำความดีตามพระท่านนะแต่ก็มีหลายคนนะมีพระเครื่องเครื่องรางของขลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่ว่าไปประพฤติปฏิบัติในทางที่ผิด แล้วมันก็ไม่เกิดประโยชน์นะฮะมันไม่เกิดประโยชน์พูดง่ายๆอยู่กับพระต้องให้มีใจเหมือนพระ นะฮะทีนี้ผมจะเล่าเรื่องประสบการณ์ปาฏิหาริย์จากที่ผมเกิดขึ้นโดยตัวผมเนี่ย โดยส่วนตัวผมเนี่ย เกิดขึ้นหลายร้อยหนนะตลอด เวลาที่ผ่านมาแต่ผมจะเล่าสักเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องที่แปลกและชัดเจนมากก็คือ มันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ผมขับทัวร์นะฮะขับรถทัวร์ไปส่งผู้โดยสารเอาไปดัมเป็นวันเวนะไปส่งขาเดียวเลยที่อำเภอจุนหรือเชียงคำอะไรเนี่ยผมจำไม่ได้แล้ว เอาไปส่งที่จังหวัดพะเยานะฮะผมก็ออกจากกรุงเทพประมาณ6 โมงเย็น ผมชอบขับรถกลางคืนอยู่แล้ว ก็ไปส่งที่เชียงคำนึงไงเนี่ยฮะไปส่งที่เชียงคำไปถึงนู่นก็สายๆนิดนึงนะ ก็อำนาจท่าขอ ขับรถกลับเลย ออกมาที่สายก็ประมาณเที่ยง ก็ขับมาขากลับก็ขับมาคนเดียวฮะ ง่วงบ้างไม่ง่วงบ้างก็แวะพักตามข้างทางอะไรไปเรื่อยเพราะขับคนเดียวแล้วสบายใจแล้ว ก็ข้ามเขาพลึงมานะเขาพลึง ข้ามเขาพลึงมาอำเภอสองนะอำเภอสองแยกอำเภอลองข้ามเขาพลึงเขาชันนะเขาขับมาเรื่อยเรื่อยเลาะมาเรื่อยๆก็มามืดแล้วมาถึงช่วงอยุธยา ช่วงอยุธยาในสมัยนั้นเนี่ยมันจะเป็นทางสายเอเชียตรงนั้นอ่ะตอนนั้นมันมีการก่อสร้างใช่ไหม
วิ่งอะไรไป
มันจะมีบายพาสวันเวย์อะไรต่างๆตลอดเส้นทางเลยกว่าจะถึงกรุงเทพได้
ไม่ยอมหลับเลยนะวิ่งงานต่างจังหวัดเนี่ยวิ่งงานเกละ
ผมก็รู้สึกง่วงมันมืดแล้วขับคนเดียว
วิ่งไอ้ประจำกิเลสวิ่งมาวิ่งนอนไม่หลับนะ
ช่วงอยุธยาผมจำได้ ผมก็คิดในใจนะผมคิดในใจว่าเดี๋ยวผมคงต้องเข้าปั๊มแล้วเพราะว่ารู้สึกง่วงมากไม่ไหวแล้ว
พอวิ่งบ่อยๆมันก็ชินเอง ง่วงปุ๊บหลับเลย
มันไม่ไหวจริง
ถ้ามันกินมันหลับ
มันเกิดความชินไง
ๆในช่วงที่ผม
ชิน
นึกว่าจะเข้าปั๊มเนี่ยผมก็เหลือบไปมองกระจกส่องหลัง
ไอเรามัน เราอายุเยอะแล้วมันก็ชินแล้ว
พอเหลือบไปมองกระจกสองหลังผมเห็นเสด็จพ่อปิย
เยอะมันตื่นเร็ว
นอนไม่เต็มที่อ่ะ
มหาราช ผมเห็นเสด็จพ่อปิยมหาราชเต็มกระจกเลยท่านนั่งแบบมีหนวดขรึมมาก
แต่ผมหาทุกวันเลย พูดเลยหาจำทุกวันเลย
มันตื่นเอง
หน้าท่านขรึมมาก
เมื่อก่อนไม่ตื่นไป
พอผมเหลือบเห็นท่านแล้วผมก็
อยู่ไปทำงาน ทีนี้ก็
ไม่รู้สติเลย
เห็นไหม
ตื่นแล้วนอนไม่ค่อยหลับด้วยนะ
ช่วงนั้นผมจำได้ว่าเป็นช่วงอยุธยา
หรือต้องหาหนังไอ้พวกซีรีส์มาดูหนังโลก
นะมีการก่อสร้างตลอดนะจนถึงกรุงเทพมีทางเบี่ยงทางอะไร
ใช่ไหมเพลินแล้วก็หลับเพราะดูดาวเทียมเนี่ยจานดาวเทียม
พอผมไม่รู้สติ
ถึงจะหลับมันงั้นไม่หลับ
ผมไม่รู้สติผมมารู้สึกตัวอีกทีตอนที่ รถผมเนี่ยกำลังแถลงไปทางเส้นทางขวาเป็นทางลาดยาง
ตอนตี 3 วิ่งไปแล้วไป
เสาไฟใหญ่ๆช่วงรังสิต
ตอนตี 4ไปดูหาดูไปหาดูมา
ผมกำลังแถลงไปผมอยู่เลนกลางแต่แถ
ทีนี้โอ้
ลงไปทางด้านเลนขวาจะลงไปที่เกาะ
เดือน 2เดือน 2รู้เอง
ร่องกลางถนน และร่องกลางถนนมันมีเสาไฟใหญ่ๆใช่ไหมฮะเสาโลหะ ก็เสียงแตรรถกระบะข้างหลังกระพริบไฟให้ผมแล้วก็กดแตรให้ผมผมก็เหลือบไปมองกระจกปั๊บผมก็ตั้งสติได้ก็ไม่ได้เบรกนะผมก็ยกคันเร่งแล้วประคองรถเลาะเลนขวาไปผมยังรู้สึกขอบคุณรถกระบะคันนั้นมากถ้าหากเขาไม่มาเตือนตอนนั้นผมก็คงชนเสาไฟแต่ผมสงสัยตรงนี้ว่า
ไอ้นี่ไหม คนเด็กรุ่นผมนะแม่ง50 กว่ากินยาหลับ
ผมขับมาได้ยังไงจากอยุธยามาจนถึงรังสิตมารู้สึกตัวที่รังสิต
กิน จนหลอนไม่ยาหลับ กินมากอ่ะ
มันกินมากมันเป็นยากล่อมประสาท
โดยที่ว่าถ้าเส้นทางตรงนั้นมันก็ไม่ได้ไกลมันก็ไม่ได้ใกล้แต่มันไกลกันแล้วก็มันมีทางเบี่ยงต่อสร้างทางตลอดเลย
กินมากแล้วเมา กินมากแล้วเมา
ผมขับมาได้ยังไงขับมาจนถึงรังสิต
เมาเหรอ
เมาครับ
แล้วก่อนที่ผมจะหมดสติ
ไอ้ตั๊กไอ้มีกล้องไอ้
หมดความรู้สึกตัวไปก็ตอนที่ผมมองเห็นเสด็จพ่อปิยมหาราชท่าน
หน้ารถขายไหม กินรถขายไหมกล้องมีไหมหน้ารถอ่ะ
มีครับ
ผมเห็นพระองค์ท่านนั่งอยู่ด้านหลังเบาะแต่เป็นเบาะแถวแรก
อันเท่าไหร่เว้ย
900 1,400 แล้วก็ 1,800
ผมจำภาพได้จนถึงทุกวันนี้จำได้แม่นมากผมยังกราบ
แบบไหนอ่ะ
ข
ดูข้างหน้าแล้วดูหลังด้วย
อบคุณที่ท่านเมตตากรุณาที่ช่วยเหลือ
ถ้าดูหลังก็เป็นชุด
ให้ผมได้รอดพ้นครั้งนี้มาได้ผมมั่นใจว่าเป็นเพราะบารมีของท่านที่
คู่หนึ่งประมาณ 1,900
แล้วข้างหน้าเงี้ย
ท่านพระองค์ทรง
สาย6 เมตร
แผ่
แล้วหน้า
ข้างหน้าอย่างเดียวพันกว่าบาทก็มี
เมตตาช่วยเหลือผมมาในครั้งนั้นที่ผมรอดตายมาได้
พันกว่าบาทก็มี
อันนี้เป็นครั้งหนึ่งในชีวิต
มีผมหาได้ครับ
นะฮะจากหลายๆร้อยครั้งที่ผมเจอมาโดยตลอดในชีวิตผมจะเห็นอะไรลักษณะนี้
ไอเรานี่ เราไม่อยากไป ต่อโซ่
จะเห็นภาพก่อนแล้วก็
มัน
ได้รับการช่วยเหลืออะไรต่างๆมันเป็นเรื่อง
เวลาเข้าโรงแรม ขายโรงแรม
เหนือเหตุผลเหนือ
นี่ดึงออกที่ QC มันก็ไม่มีแล้ว
หลักฟิสิกส์อะไรต่างๆมากมายที่ผมเจอมาก็เนี่ยผมมาเล่าให้ฟังแล้วมีอีกเรื่องหนึ่งนะฮะมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือ
อ๋ออย่างนั้นใช่ไหม มี ผมไปประจำ
นี่
สั่งได้
ว่า ตัวนี้ยังไม่มีเลยเนี่ย
บารมีความศักดิ์สิทธิ์ของ
แต่ว่าเวลาเข้าแล้วก็ดึงออกไง
หลวงปู่ท่านหนึ่งแต่ผมจะบอกหลวงปู่อะไรจะมาบอกทีหลัง
ที่ชลบุรีนะ แล้วก็มีแฟนเก่า มัน
ผมอยู่หน่วยเฉพาะกิจของมูลนิธิร่วมกตัญญูนะฮะ
ไม่ต้องทำอะไรมาก สายแล้วก็แอบมาทำเสียงคุยแล้วคุยกันไป
ก็ช่วงสึนามิผมก็ได้รับคำสั่งให้ไป ที่ตะกั่วป่า พอไปถึงตะกั่วป่า
ผมเท่าไหร่นะ
ก็กำลังพลของหน่วยเราเนี่ย
1,400ครับ
ที่วัดบางม่วงนะฮะ วัดบางม่วง
1,400นี่ชัดเลยเห็นตั้งแต่ป้ายทะเบียนชัด
ไปพักอยู่คืนหนึ่งก็วันรุ่งขึ้นก็ได้รับคำสั่งจากนคร76นะ
ไม่
ไม่แล้วไอ้เนี่ยแล้วคือชัดไหม
ฮะ ท่านสั่งให้ชุดพวกผมเนี่ยให้ไปช่วยที่ภูเก็ต
ระดับพันชัด
นะดูกล้องจบเลย
ทุกอย่างเข้าที่เข้าทาง3 วัน 3 คืนผมก็กลับมาที่วัดบางม่วงตะกั่วป่า
เห็นไหม ดูกล้องแล้วจบเลยไม่ต้องวุ่นวายใครนะ
นะ กลับมาตะกั่วป่าผมก็มานอนที่วัดบางม่วง
ที่ประกันนะไม่เหมือนเนี่ยนะ
ก็ผมก็จะ standby ฮะอยู่ที่
นี่ผมยุ่งใครเลยนะ ผมจะมาคุยเลยผมไม่ยุ่งใครหรอก
โอ้ยผมเห็นแล้วเนี่ย
เขาหลักนะฮะผมจะขับรถวิทยุเป็นรถตู้นะฮะ
ถ่ายรูปแล้วกันนั่งอยู่ในรถ เดี๋ยวมันถ่ายรูปจบ
คอยประสานงานระหว่างข่ายอุทยาน
นี่ผมไม่ยุ่งใครหรอกให้มันคุยประกันเองไม่อยากยุ่ง
กับข่ายมูลนิธิเจ้าหน้าที่กู้ภัยของเราเพื่อ ดูแลไอ้เรื่องของคลื่นที่มันจะมีผล เขาเรียกอะไรนะที่มันจะตีกลับเข้ามาอีกก็ต้องประสานงานทางข่ายวิทยุต่างๆ ส่วนกลางคืนหรือกลางวันก็สลับกันผมก็จะมาอยู่กับ
วานโทรไปหาเนี่ยปลาดุกมีเยอะนะปลาดุกเต็มเลย
น้องอุ๋ยแล้วก็คุณต้นอธิ
ใช่
ปลาดุกอ่ะ
วัฒน์ ที่จะอยู่ประจำมาในวัดที่คอยลำเลียงร่างผู้เสียชีวิตในสภาพต่างๆกัน3 วัน 5 วัน 7 วันอยู่กันจนถึงวันสุดท้ายร่วม 2,000 กับร่างนะฮะซึ่งเห็นร่างแต่ละสภาพแต่ละต่างๆทำให้ผมมีความรู้สึก ก็ รู้สึกปลงนะฮะปลงว่าร่างกายของเราเนี่ยเป็นอย่างนี้นั่นแหละครั้งนั้นแหละทำให้ผมได้ ร่างกายอย่างที่พระท่านสอนอย่างที่พระพุทธองค์ท่านทรงตรัสสอนไว้ ภาพนั้นก็จำมันตลอดชีวิตใจผมเข้าไปซาบซึ้งไม่ใช่แค่ท่องได้ละคราวนี้แต่ที่เหนือไปกว่านั้นในแต่ละร่างเนี่ยผมไปดูนะฮะตรวจสอบทรัพย์สินต่างๆแล้วทำบัญชีในแต่ละร่างขึ้นทะเบียนเนี่ย 2,000 กระสอบเนี่ย ไม่เคยเจอ พระเครื่องที่เป็นหลวงปู่ทวดในคอร่างผู้เสียชีวิตเลย แต่เจออย่าง วัดอื่นอาจารย์อื่นก็เจอเยอะแต่ว่าในคอแต่ละร่างนั้นไม่พบหลวงปู่ทวดในคอร่างผู้เสียชีวิตเลย อันนี้เฉพาะงานสึนามินะฮะที่ผมไปเก็บมา ไปร่วมต้านภัยตรงนั้นนะครับก็แสดงให้เห็นว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเนี่ย ที่ผมมีความมั่นใจอยู่ทุกวันนี้ก็คือบารมีหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ซึ่งถือว่าเป็นพระ นิรันตรายนะ หากผู้ใดแขวนหรือมีไว้บูชาหรือศรัทธาเนี่ยก็จะทำให้
ผม
มีความแคล้วคลาดนะจากอุบัติเหตุอุบัติภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงได้ พูดง่ายๆเขาเรียกว่าชาวบ้านเขาเรียกไม่ตายโหง นะบารมีหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ผมก็ยังศรัทธาจนถึงทุกวันนี้นะคลิปนี้คุยเป็นแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวมีอะไรจะมาคุยกันใหม่ค่อยว่ากันนะขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ
เดี๋ยวสักพักจะไปกันไปเอาไป